สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้ก็ มา
มาหาหนูเช่นเคยเนาะครับเนาะ
หาหนูอีกเหมือนเดิมครับผมอ่อยหนูกองข้าวยิงหนูครับผม
ครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะ
มันจะมีแต้มไหมเนาะ
ได้ถือหางไหมเนาะครับเนาะ
วันนี้ว่าจะได้ วันนี้จะหมานไหม
ครับ
ครับไงก็ มา รับชมกันดูครับอ่อยไว้ไม่เยอะเนาะอ่อยไว้ประมาณ
ครับ
ไม่ถึง15หรอกมั้งประมาณนี้
ครับ พอดี อ่อยนอกฤดูกาลนั่นเนาะครับเนาะ
นอกฤดูกาลว่าจะเป็นยังไงครับ
มันจะมีแต้มให้
เราจะมีแต้มให้ได้
ผู้ รับชมได้รับชมกันไหมเนาะครับเนาะ
ครับผมยังไงก็มาติดตามกันผม
ครับมา
โอเคครับเดี๋ยวมารับชมกันเลยครับผมเดี๋ยวไป
ไปครับ
เดินรอบแรกก่อนครับผม
เดี๋ยวขอเดินดูรอบแรกก่อนเนาะครับเนาะ
โอเคไปครับ
ไปครับผม
แต้มแรก
ครับนี่
แต้มแรกแต้มแรกครับ
แต้มแรกครับว่ายิงหนูถูกครับผม ไปเดี๋ยวจะลงไปดูกันนะครับผมว่า
เป็นไงกัน
จะ ชิมตัวใหญ่ไหมครับ
นะครับผู้ไฟแจ้งดีเองไฟสว่างดีกว่า ดูสิครับ
นี่ครับ นี่ครับผม ดูว่าตัวจะใหญ่ไหมเนาะครับเนาะ
เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวให้ ผ่านเบนออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวมารอรับชมข้างหลัง
โอ้ ยิง
ข้างบน
ถูกปอดมันตายเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวข้างบน
แต่พอเสียงร้องฟุดเดียว
โอเคครับเดี๋ยวขึ้นข้างบนกัน เอานั่นออกกัน ครับ ที่ปรุงเลือดหน่อย
อ๋อนี่ครับไอ
เต็มแรกครับ
โอ้ดูหางครับดูหางเกือบโอ้ย
เต็มแรก
นิ้วกลางผมเลยนะครับเดี๋ยวนี้
เต็มแรกครับเต็มแรกหมานแล้ววันนี้ พอได้กลับบ้านได้แล้วตัวนี้
โอ้ ข้อศอกหนึ่งเลยครับผมนี่ความยาวของมันครับ
โอ้
โอ
ครับโอเคครับมันๆครับ
้
มันตัวนี้
ครับนี่ครับ โอ้
หมานโอเคครับเดี๋ยวไปเดินดูสักหน่อยก่อนครับ
ยิงถูก
ถึง
ยิงถูกหัวใจมันครับมันลองเฟดเดียวท่านเลยครับ
โอเคครับเอา
นี่ครับยิงถูกระวังเข้ามานี่ครับ
โอเคครับผม เต็มแรกมาแล้วมันๆแล้วครับโอเคเดี๋ยวรอรับชมกันต่อครับผม
ครับ
ไป มันเข้าท่อ นี่ อันเบนกำลังทำหนูครับ
ทำยางหนูครับหนูก็มันอยู่เด้อครับเด้อครับเด้อนี่
ย่างหนู
เดี๋ยวผมขอรอแป๊บหนึ่งครับผม
นี่ครับรอบแรกเรา รอบแรกครับไปก่อน รอบแรกครับ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่
3 ตัวตัวใหญ่ 1ตัวตัวใหญ่ครับ
โอ้ร้อน
ร้อนๆครับ
ร้อนร้อนร้อนครับโอ้
มันมันมัน
มันอยู่ครับมัน
มันมันครับวันนี้
ครับ
มันครับ3แต้มครับรอบแรกโอเคครับผม รอรับชมกันต่อครับ
ย่างหนูกินครับเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
ย่างหนูกิน
เนี่ย
มันจะเป็นยังไง
โอ้โห โอ้ร้อนมือดูควันออก ควันออกเฉยๆเลย
นี่ครับขออนุญาตทำหนูก่อนแล้วกันครับผมนี่เดี๋ยวมารอรับชมกันต่อครับผม ไป ครับมาแล้วครับ ย่างหนูวันนี้เรา มัน ตัวแรกก็ย่างเลย <laughs> ตัวแรกก็ย่างเลยครับโอ้ย นะไฟไม่สว่างเท่าไหร่ นี่ครับ
มันเลย
มันเยิ้มเลย มันยศติ้งติ้ง
พริกผักนั่นพริกผักนั่นแหละ
นี่ครับเดี๋ยว อีกมุมหนึ่งให้ดู แบบว่าของปลอม
ดู
ของแท้วันนี้
ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่มันๆเลย
ย่างตัวใหญ่เดียวนะ
ย่างตัวใหญ่เลยครับ เอาพริกมันก็ได้ เอาหัวทิ่มอย่างเดียวเลย
ก่อนนะครับ เอากองมาขึ้นก่อนก็ได้
นะครับโอเค รอกินหนูย่างนำกันเด้อมากินหนูย่างนำกันครับผม โอ้ my god ของเท่ ครับทีนี้ สุกแล้วสุกแล้วมาออกมา
สุกแล้ว อยากกินเด้อ
เอาครับมากินหนูย่างด้วยกันครับ ดูที่มันจะ มันไหม ผมว่ามันอยู่เด้เนาะ
ว้าย
ของแท้
มันเยิ้มเลยครับผม
ของแท้ครับ ของแท้
ดูเดือดเดือดเดือดบุ๊บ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 เลยดูมันเดือดเดือดบุ๊บบุ๊บเลยครับผม
โอเคไหมเอาออกมากินดีกว่า
มาครับ
เดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้
อ๋อเนาะนี่ครับเนาะ
ไม่โม่เนาะ ไม่โม่นะของแท้ครับไม่โม่
บ้านๆเนาะบ้านๆครับ
นะหาอยู่หากินกันครับ
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อนครับออกจากไฟเลย พอดี
โอ้โห
เอาครับวันนี้เมนู ย่างหนู มาครับมากินนำกันเด้อวะ
เดินรอบแรกได้
โอ้ ได้
ตัวเลยเนาะครับเนาะตัวใหญ่เลยครับผม
ตัวใหญ่เลยครับเอา ชิมดูชิมให้ ไอพี่น้องได้ดูดูเป็นไงมันอร่อยไหมมันไม่อร่อยมันไม่ใช่มันไหมยังไงเป็นไง
โอ้ โห
โอ้มันออกเลย โอ้ครับเอาลองชิมดูทุ
เอาขาโป้งไหมขาโป้งขา
เอาชิมก่อนเจ้าชิมก่อนเลย
มันร้อนดิเดี๋ยวแป๊บนึงไปไหน
เอาใจเย็นร้อนก็ เป่าฮะ
กินดีกว่า
นั่นโอ้ยกินหมดเสียบไปแล้วนะ
กินนี่ดีกว่าครับกินอันนี้ก่อนเด้อครับเด้ออ๋อ
โอ้ตายหาหมองเสียบกันละเอาครับ โอ้ว่ะ โอ้
หนูมันครับตอนนี้
กินน้ำลายด้วยเลยผมก็ได้ เอา เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขอชิมหนังดิทีเด็ดกับหนังกันเด้เนาะ ผมขอชิมหนังกันเด้อเอาจิ้มจิ้มจิ้ม เอาครับ นี่เด้อครับหนัง สุดยอดครับ
ร้อนๆเด้อมากินด้วยกันเด้อครับ
อร่อยครับ อร่อยอร่อย ยอดมากินน้ำกันเด้อครับ
ขอสัตว์ทองทางบุตร
อร่อยอร่อย
เอาตากล้อง
เอาอีก
ร้อนๆดู
ร้อนๆครับ ตรงนี้ในทีเด็ดของมันเนาะ
ทีเด็ดนั่นแล้ว
ทีเด็ดของมันครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตขออนุญาต นี่เด้อครับแต่ก็ร้อนๆอ่ะแต่ลองชิมดูกัน
ดูเลย
มันเต็มปากเต็มคำเลยนะตัวนี้
เต็มคำเลยครับผมนี่
อ๋อครับ โอ้ขออนุญาตกินก่อนเด้อครับนั่นนะครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวคอยมายิงหนูอีกใหม่คิดว่าจะเดินอีกใหม่สักรอบสองรอบครับผม
ค่อยมาสรุปให้ฟังอีกทีครับผมเดี๋ยว
ครับผม
ตอนนี้ ผมขออนุญาตกินก่อนครับโอเคครับผม ไป นี่ครับ
กินไม่สุภาพก็ขออภัยเด้อครับเด้อ
ครับไป
ครับผม
โอเคครับ สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้เนาะ
สำหรับวันนี้นะครับอ๋อ
สรุปผลครับสรุปผลเอาโชว์ได้ไหม
ได้
สามหาง
สามหางวันนี้
สามหางครับผม
นี่ครับผม
ตัวน้อยๆตัวน้อยๆครับ
นี่ ตัวรุ่นข้อแขนเนี่ยนะครับเนาะ
แต่ได้ตัวใหญ่เอาไปย่างกินแล้ว
อยากกินแล้วครับเนาะตามในคลิปนะครับผม
ตัวใหญ่ย่างกินแล้วครับตามในคลิปครับผม
นี่ครับ
วันนี้ก็หมานอยู่ครับวันนี้หมานอยู่4 แต้มเนาะ
ก็พอหมานอยู่ครับผม
ครับ 4 แต้มรวมทำที่เราย่างกินไป พอได้ ไม่แห้ว พอได้มี ผลงานให้ได้รับชมกันเนาะครับเนาะ
ครับ ขอ ฝากพี่น้องติดตามพวกผม
ครับผม
ด้วยนะครับเนาะก็คือแบบ
ฝาก ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม เนาะ
ครับ
ได้ คำพูดคำจาใดที่พูด ไ
สุภาพ
ม่สุภาพไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็พยายามทำคลิปเพื่อให้เป็นความบันเทิง
ครับ ครับผม
ให้ทุกคนรับชมเพื่อ ให้มีความสุขเนาะ
ครับผม
ก็ไม่ต้องการอะไรมากกว่านั้นแหละ ครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาแล้วเนาะ
ครับผม
สมมาพาควรแล้วครับผมสำหรับวันนี้ ก็ตามที่เห็นนะครับก็ประมาณนี้ครับพอได้อยู่ได้กินครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมไป
ไปครับ
ในหานี่ก็ขวาเนาะเอาไปขวา
ว่าครับผมไป
ครับผม